ในการเกิด variation ของสิ่งมีชีวิตในประชากร โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตจำพวกยูแคริโอต รวมถึงคนเราด้วย สาเหตุที่สำคัญคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และนี่คือนิวเคลียสของเซลล์ ในนิวเคลียสมีโครโมโซมอยู่ 46 แท่ง 23 แท่งมาจากพ่อและ 23 แท่งมาจากแม่ ให้สีน้ำเงินนี้เป็นโครโมโซมที่มาจากพ่อ ครบ 23 แท่ง แล้วก็แท่งสุดท้ายให้เป็นโครโมโซม Y และโครโมโซมจากแม่ อีก 23 โครโมโซม ที่เป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมกัน ในแต่ละคู่โครโมโซมจะมียีนเหมือนกัน สีม่วงมาจากแม่ และอันสุดท้ายเป็นโครโมโซม X ทั้งหมดนี่เป็นโฮโมโลกัสโครโมโซม เพราะกำหนดรหัสของยีนเดียวกัน 1 แท่งจากพ่อ และ 1 แท่งจากแม่ ให้เซลล์นี้เป็นเซลล์แรกของสิ่งมีชีวิตที่มาจากการเกิดปฏิสนธิของไข่จากแม่ ด้านซ้ายเป็นนิวเคลียสของเซลล์ไข่ของแม่ และในนิวเคลียสมีโครโมโซม โดยมีทั้งหมด 23 แท่ง โดยไม่อยู่เป็นคู่ ครบ 23 แท่ง และแท่งสุดท้ายคือ X นิวเคลียสนี้จากแม่ และสเปิร์มจากพ่อ จะวาดนิวเคลียสของสเปิร์มใหญ่กว่าความเป็นจริง เพื่อจะได้กำหนดโครโมโซมลงไปได้ มีหางช่วยในการเคลื่อนที่ และมีโครโมโซม 23 แท่ง แท่งสุดท้ายให้เป็น Y เปลี่ยนสีโครโมโซม Y ให้เป็นสีเหลืองนิดนึง ต่อมาจะเกิดปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับ egg โดยมีกระบวนการผสมพันธุ์ แล้วสเปิร์มแทรกเข้าไปใน egg แล้วพัฒนาเป็นไซโกต มันคือเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วจากแม่ และไซโกตก็มี DNA ทั้งจากของแม่และของพ่อ เซลล์แรกที่ได้จากไข่ที่ถูกผสมเรียกว่าไซโกต นี่คือการปฏิสนธิหรือ fertilization ระหว่างสองแกมีต และนี่คือแกมีต สเปิร์มเซลล์และ egg cell เป็นตัวอย่างของแกมีตหรือเซลล์สืบพันธุ์ ที่ยกตัวอย่างนี้มาอธิบายให้เห็นก็เพื่อให้รู้จักที่มา เพื่อเข้าใจในเรื่องการแบ่งเซลล์ ในไซโกตมีโครโมโซมทั้งหมด 23 คู่ แต่ละคู่คือโฮโมโลกัสโครโมโซม ที่กำหนดรหัสเดียวกันรวมกันได้ 46 แท่ง 23 แท่งจากแม่ และ 23 แท่งมาจากพ่อ แกมีตเหล่านี้ แต่ละเซลล์มี 23 โครโมโซม หรือจำนวนครึ่งหนึ่ง 23 โครโมโซมเหมือนกัน จะเห็นว่าย้ำถึงจำนวนโครโมโซม 46 แท่ง แล้วก็ 23 แท่ง จำนวนนี้เป็นของมนุษย์ สิ่งมีชีวิตอื่นอาจมี 6 โครโมโซม หรือ 10 โครโมโซม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นสากลของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ คือแกมีตจะมีจำนวนโครโมโซมเพียงครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายหรือของไซโกต ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะเป็นแบบนี้ และเมื่อพูดถึงการมีโครโมโซมครึ่งเดียว เรียกว่า haploid number หลักการสังเกตคำจะได้ไม่ลืมคำว่า haploid hap หมายถึง half สำหรับคนเท่ากับ 23 โครโมโซม เพราะฉะนั้นแกมีตก็มี haploid และมี haploid เข้าในไซโกตก็เรียกว่า diploid เพราะฉะนั้นแกมีตเป็น haploid และเมื่อ haploid รวมกันในไซโกต ก็เรียกว่า diploid di หมายถึง 2 ในที่นี้คือมีจำนวนโครโมโซมเป็น 2 เท่า มันคือ diploid number และสำหรับคนเรามี 46 แท่ง แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นจำนวน haploid แทนด้วย n สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เป็น diploid จึงเป็น 2n แล้ว haploid number เป็นครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 1n กรณีของคน diploid number เท่ากับ 46 และ n เท่ากับ 23 แล้วเซลล์แรกของเรารวมทั้ง somatic cell มีจำนวนโครโมโซมเป็น diploid โดยเซลล์สืบพันธุ์เป็น haploid number ไม่ว่าจะเป็น egg หรือสเปิร์ม เมื่อแกมีตมารวมกัน ได้เป็นไซโกตที่เป็นเซลล์แรก ที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคน จะมีจำนวนโครโมโซมเป็นดิพลอยด์เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากกับธรรมชาติที่สร้างมา แล้วการเกิด variation จะเกิดขึ้นได้จากปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมรอบๆตัวของสิ่งมีชีวิต เช่นการขาดอาหารมีผู้ล่าจึงต้องปรับตัว เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการปฏิสนธิ จะมีสเปิร์มเพียงหนึ่งเซลล์เท่านั้นจากพ่อที่จะเข้าไปผสมกับเอกได้ ทั้งที่ในหนึ่งครั้งของการผสมพันธุ์มีจำนวนสเปิร์มนับเป็นหลายร้อยล้านเซลล์ โดยประมาณมีอยู่ 300 ล้านเซลล์ต่อซีซีที่มีการแข่งกันเพื่อให้ผสมได้กับเอก ดังนั้นในการปฏิสนธิหนึ่งครั้งจึงเกิดจากการแข่งขันกันเองระหว่างสเปิร์มของพ่อ บางเซลล์อาจมี mutation บางเซลล์อาจว่ายไปผิดทาง เซลล์นี้หางบิดทำให้ว่ายช้า นี่ก็เป็นการคัดเลือกระดับหนึ่งที่จะมีชีวิตรอด ถ้าเซลล์ใดหางบิด หางงอก็ว่ายน้ำได้ไม่เร็วพอ ก็จะต้องตายไป ดังนั้นเราจึงเป็นผลผลิตของผู้ชนะการแข่งขันระหว่าง 200 ถึง 300 ล้านเซลล์ แล้วเราก็เป็นผลผลิตของผู้ชนะจากทั้งสเปิร์มและเอก ร่วมกับผู้ชนะคนอื่นๆบนโลกนี้ จงภูมิใจว่าเราเป็นผลผลิตที่เกิดจากความตั้งใจในการแข่งขันเพื่อให้ได้เป็นผู้ชนะ และตอนนี้ก็ได้รู้จักคำศัพท์หลายคำแล้ว มาดูกันต่อ ดูที่ไซโกต และไซโกตเปลี่ยนไปเป็นคนได้ยังไง แล้วคนจะผลิตแกมีตเพื่อไปเกิดปฏิสนธิกัน แล้วได้เป็นไซโกตได้ยังไง แนวคิดทั่วๆไปคือไซโกต ที่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับเอกของพ่อกับแม่ นี่คือไซโกตที่มีจำนวนโครโมโซมเป็น 2N หรือเป็น diploid number ในคนคือ 46 แท่ง ไซโกตจะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวน ครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยกระบวนการแบ่งเซลล์แบบที่เรียกว่า Mitosis เป็นการแบ่งเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์โดยการก๊อปปี้มาจากเซลล์ตั้งต้น เริ่มจากได้เป็น2เซลล์ ขอวาดใหม่ให้เหมือนกับการแบ่งเซลล์ของไซโกตจริงๆ ก็จะได้2เซลล์ติดกันแบบนี้ ขนาดเซลล์จะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับเซลล์ตั้งต้น แต่ละเซลล์ก็เป็น 2N หรือมี 46 แท่งเหมือนกัน แล้วมันก็จะแบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆ อีกมากมาย ถ้าเริ่มจาก 2 เซลล์ ต่อไปก็ได้ 4 เซลล์ ที่แต่ละเซลล์เป็น 2N และมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกัน เพราะมาจากเซลล์ตั้งต้นเดียวกัน จากนั้นแบ่งต่อไปนับเป็นพันๆเซลล์ ที่แต่ละเซลล์ก็มีโครโมโซมเป็น 2N เหมือนกันกับเซลล์ตั้งต้น เซลล์ที่ได้จากการแบ่งมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ทุกเซลล์มีพันธุกรรมเหมือนกันกับเซลล์ตั้งต้น แล้วต่อมาจะเริ่มเกิด differentiation หรือการเปลี่ยนสภาพของเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะ ทุกเซลล์มี 2N ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบ Mitosis จาก 1 เป็น 2 2 เป็น 4 ไปเรื่อยๆ เมื่อจำนวนเซลล์มากพอก็จะเกิด differentiation กลุ่มเซลล์สีฟ้าอาจเปลี่ยนแปลงไปเป็นสมอง กลุ่มสีม่วงเปลี่ยนเป็นหัวใจ กลุ่มเขียวอาจเปลี่ยนไปเป็นปอด จนในที่สุดก็ได้เป็นมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นก็ได้ที่เกิดการปฏิสนธิ ในที่นี้สมมุติว่าเป็นคน และนี่ก็คือ ผลผลิตที่ได้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพหรือ differentiation จนในที่สุดได้เป็นคน เดี๋ยวรอวาดภาพคนนิดนึงนะคะ เขาจะวาดขาด้วย เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ออกมาเป็นคนแล้วเราก็ยังมีการแบ่งเซลล์อยู่ เซลล์ส่วนใหญ่ที่เป็นตัวเราเป็นผลผลิตมาจากการแบ่งเซลล์แบบ Mitosis ที่เริ่มต้นจากไซโกตเพียง1เซลล์ แล้วแบ่งเซลล์จนกระทั่งได้เป็นคนหนึ่งคน โดยมีการเปลี่ยนสภาพเซลล์ร่วมด้วย เพื่อได้เป็นเซลล์สมอง เซลล์ของหัวใจ และอีกหลากหลายเซลล์ที่จะอธิบายในเรื่องสเต็มเซลล์ แล้วคนคนนี้เมื่อเติบโตเต็มวัย เขาก็จะสร้างแกมีต แล้วจะสร้างได้ด้วยวิธีใด ในเมื่อเซลล์ร่างกายของคนเรามีจำนวนโครโมโซมเป็น 2N แต่แกมีตเหลือเพียงครึ่งเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอวัยวะสืบพันธุ์ ในผู้ชายมีแกมีตซึ่งเปลี่ยนมาจากเซลล์ตั้งต้นตอนเป็นเอมบริโอ แล้วแกมีตเหล่านี้ก็จะเจริญอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์ ในเพศชายมีเทสติสหรืออัณฑะ ส่วนเพศหญิงมีรังไข่หรือโอวารี ซึ่งเจิมเซลล์เหล่านี้เป็นผลผลิตของ Mitosis เจิมเซลล์คือเซลล์ตั้งต้นเพื่อสร้างเป็นเซลล์สืบพันธุ์หรือแกมีต ทุกเซลล์จึงมีจำนวนโครโมโซมเป็น 2N หรือเป็นดิพลอยด์หรือ diploid number แต่ลักษณะพิเศษของเจิมเซลล์คือ มันสามารถแบ่งเซลล์แบบ Mitosis เพื่อเพิ่มจำนวน ที่มีพันธุกรรมเหมือนเซลล์ตั้งต้นได้ 2N เท่ากัน หรือมันจะแบ่งเซลล์แบบ Meiosis มันแบ่ง Meiosis เพื่อสร้างแกมีตก็คือ egg กับสเปิร์ม ที่จะอธิบายกระบวนการในเรื่อง Meiosis แทนที่มันจะสร้างเซลล์ 2 เซลล์ มันสร้างได้ 4 เซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งคือ 1N เซลล์พวกนี้จึงเป็นแฮพลอยด์ถ้าเป็นเพศชายทั้ง 4 เซลล์คือสเปิร์ม และถ้าเป็นเพศหญิงก็จะได้โอวาหรือไข่ และนี่คือแกมีต สิ่งที่น่าสนใจคือ เคยพูดถึง mutation ที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตไว้แล้ว ถ้ามี mutation เกิดขึ้นกับเซลล์ร่างกาย หรือ somatic cell ยีนที่ mutate นี้จะสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้หรือไม่ คำตอบคือถ่ายทอดไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถถ่ายทอดพันธุกรรมได้ การถ่ายทอดพันธุกรรมจะไปพร้อมกับเซลล์สืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นเซลล์ร่างกายที่เกิด mutation อาจเกิดความผิดปกติขึ้น โดยอาจกลายไปเป็นเซลล์มะเร็ง หรือเกิดความผิดปกติอื่นที่มีผลกระทบกับการดำรงชีวิต แต่มันไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะผิดปกตินั้นไปยังรุ่นลูกได้ ถ้าเซลล์เกิด mutation อาจมีผลต่อการดำเนินชีวิต อาจเปลี่ยนไปเป็นเซลล์มะเร็งแล้วแบ่งเซลล์ต่อไป แต่จะไม่กระทบกับ germ cell ที่จะสร้างแกมมีต แต่ถ้า mutation เกิดกับ germ cell มันจะสามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด mutation กับ germ cell หรือระหว่าง Meiosis ซึ่งเป็นช่วงที่จะเกิด recombination ของ DNA ในช่วง crossing over ก็จะทำให้ได้เซลล์ที่แตกต่างจากเซลล์เดิม และถ่ายทอดต่อไปยังรุ่นลูกได้ เมื่อพูดถึง mutation ถ้าเกิดที่ germ cell ก็สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้ แต่ถ้าเกิดกับ somatic cell บาง mutation อาจไม่ก่อให้เกิดความผิดปกติก็ได้ และไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม แตกต่างจาก mutation ที่เกิดกับ germ cell หรือช่วงการเกิด crossing over ของ Meiosis ที่ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูก อย่าลืมว่าสเปิร์มจะมีการแข่งขันกัน 200-300 ล้านเซลล์ต่อซีซีที่จะแข่งกันเข้าไปหา egg และถ้าบางเซลล์มี mutation ให้เป็น mutation ที่แตกต่างกันไป แต่ไม่ว่า mutation แบบใดก็มีโอกาสถ่ายทอดสู่รุ่นลูกได้ทั้งสิ้น แล้วถ้าสเปิร์มที่มี mutation ชนะการแข่งขัน นี่คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติในระดับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ซึ่งจะเลือกเซลล์ที่ดีพอให้ชนะการแข่งขันเข้าหา egg ถ้าสเปิร์มอื่นมีรูปร่างผิดปกติโดยเฉพาะที่หางที่ต้องใช้ในการเคลื่อนที่ก็จะถูกคัดเลือกให้ตายไป ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าสเปิร์มเซลล์ใดหรือ egg cell ใดที่มีหรือไม่มี mutation ที่จะชนะการแข่งขัน จากที่พูดมาก็เพื่อให้เห็นภาพรวมที่เกิดแนวคิดหลักและคำศัพท์ที่มักจะสับสน เช่น haploid หรือ half หรือครึ่งหนึ่งของจำนวนโครโมโซมที่เซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมี ถ้าในคนเท่ากับ 23 และเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเป็น haploid เป็นแกมีตได้แก่สเปิร์มในเพศชายและ egg ในเพศหญิง ทุกเซลล์ของเซลล์ร่างกายหรือ somatic cell เป็น diploid เมื่อมันแบ่งเซลล์จะก๊อปปี้สารพันธุกรรมจากเซลล์ตั้งต้นไปด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่ส่วนใดของร่างกาย ก็จะได้ทุกเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากันคือ 2N และมีพันธุกรรมเหมือนเดิมที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของเรา